สวัสดีค่ะแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยว โรงแรมกันค่ะ
โรงแรม สามที่ไปไปทะเลกันใช่ไหมคะ
ค่ะ ไปทะเล
โอเค
อันแรกนะ
สามที่ที่แรกคือ
พูวิลล่า
พูลวิลล่าเออจำหมู่บ้านไม่ได้แล้วเนาะเป็นหมู่บ้านอะไรไม่รู้แต่มันมีสไลเดอร์ด้วย
ใช่
มีสระว่ายน้ำมีสไลเดอร์
มีเป็ดให้เราด้วย
มีเป็ดให้ด้วย
ใช่แล้วก็มีลูกบอลสีแดงให้เราแล้วก็มีเสื้อชูชีพด้วยนะคะ ที่ที่สองนะคะคือที่โรงแรมค่ะมีสระว่ายน้ำมีทะเล
ต่อ
แล้วก็มีวิว
อ่าเป็นโรงแรมใช
มี่วิว โรงแรมเป็นตึกนะฮะ
สูงมากเลยเราอยู่ชั้นที่
ยี่สิบสี่
อ่าส่วนที่ที่สามคือที่
สามคือที่นี่
ปราณบุรี
ไป
อ่ามีสระว่ายน้ำอีกแล้วแล้วก็มีทะเลอีกแล้ว
น้ำอุ่นมากค่ะ
ค่ะนี่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เอ๊ะใช่ไหม ใช่ จังหวัดประจวบค่ะ
ค่ะ
โอเคไปเลยกันเลยค่ะ
ก่อนเดี๋ยวก่อน ก่อนจะไปดูอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ
ไป
แล้วก็กดไลค์คลิปนี้นะคะ แล้วก็ไปดูกันเลย
นะคะ ไปเลย
อุ้ยมันจะขึ้นมาบนบกไหมเนี่ย ป้าเก่งกับป้าห่วงค่ะ มาให้อาหารปลากับเด็กๆด้วย โอ้ย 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 โอ้ยบรรยากาศดีที่สุด
แม่ลูกให้มันให้ปลางับมือลูกได้ไหม ไม่ได้เหรอ มันไม่เจ็บใช่ไหม
ไม่เป็นไรมั้งคะ
เวลาให้มัน ตัวตัวน่ากลัวมันงับอ่ะ ก็กลัวมันงับมือเราเนี่ยแหละ ไม่ไม่อยากให้ตัวใหญ่ ตัว ตานาโรงแรมดีแบบนี้
สวยมากเลยค่ะ ร้านนี้ถูกใจมากๆ มีน้ำตกด้วย โอ้
ไปเล่นสระใหญ่ใช่ไหมใช่ไหม
ย อุ้ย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 
แม่
สไลเดอร์เล่นเต็มที่เลยค่ะ
ฉันไม่อยากใส่ชูชีพอ่ะ ก็ต้องไปเล่นสระ
มันลึกนะคะ
แม่ถ้างั้นลูกใส่ชูชีพแล้วเราไปเล่นนี่ได้ไหม เดี๋ยวให้พ่อลงไปก่อนไม่อยากใส่
ได้เลย
ลูกพ่อลูกอยากเล่นสระใหญ่
เด็กๆลงมาเลยค่ะ ทอฝันลงมาแล้วอุ้ย อ่ะพี่เบลลงมาเลย <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึง ให้สวยไหมคะลูก ห้องใหญ่จังเลย
ห้ามโอเพนนะ
ว้าว ห้องสวยจังเลยค่ะ นำไปเลย นำไปเลย
อุ้ย มีอ่างด้วย
ว้า ว
อันนี้ ห้องน้ำใครเนี่ย มีกระเป๋าด้วยแม่
ของพี่มิ้นกับป้าจูมั้ง อันนี้มีอีกห้องสลับซับซ้อนเหลือเกิน ว้าว เออแล้วลูกหนูล่ะ
มีเลยแม่มีอ่างอาบน้ำห้องไหนไม่มีอ่างอาบ
เอ้ย เอาห้องนี้ไหม
กระโดดแล้วนะ กระโดดได้ไหม
โอเค พักชั้นเท่าไหร่นะคะ พี่ทอฝัน เราพักชั้นอะไรโรงแรมนี้ เออ โอเค ยี่สิบสี่ นี่ไปเล่นน้ำโชว์นะ อ่ะ ไม่มี แล้วนะ ต้องใส่หมวกด้วย ไม่มีหมวกอะค่ะ ไปเช่าที่ไหนได้ไหม
ล็อบบี้เหรอ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปเช่าหมวกก่อน
ไปไปนั่งรอก่อน
I can't forget the day we met. Your eyes so blue, me piercing through. I can't
ขาถึงไหมคะ
the day we met.
ลึกมาก สองเมตรนะตรงนี้
Our love is like a summer's
ขาไม่ถึง พ่อสูงร้อยแปดสิบ สองเมตรไม่ถึง
you, all I can think is my summer love. Been waiting
มาเร็วเร็วเร็ว โอเค ไม่ต้องกลัวคุณพ่อรออยู่ ลงมาเลยค่ะ ลงมาเลย ลงมาเลย จะลงไหมนะ จะลงได้ไหม เปลี่ยนใจไม่ลงซะงั้น ให้พี่ทอฝันลงก่อน เอาพี่ทอฝันลงโชว์สิ โชว์สิ โอ้ เยี่ยมเยี่ยม อาลานาลองดูสิลูก ซะ แม่ไม่ แม่โดดไม่ได้ ไม่โดดไหม โดดไหมอ่ะ พี่ทอฝันโดดอีกรอบสิ หนึ่ง สอง สาม โอเค ไม่หอยมา หนาวแล้วเหรอ หนาวแล้ว
My heart, you have my soul, you have my whole, you have my control. Love me tender, love me sweet.
ทำใจ ทำใจ
มามาแล้ว
พ่อจ๋ารออยู่นี่ค่ะ จ๋ารออยู่นี่ละเห็นไหม
For you I'd give my life away.
เอาไหม เอาไหม
Never leave me, never
โอเค โอเค ปะ ขึ้นไปอาบน้ำสระผมได้ละ
waiting for you, my love.
โอ้ย
My summer love, been waiting for you, my love. My love
โอ้ย พ่อยังโหด พ่อยังโหด โอ้ย โยนเลย ยืนขึ้นแล้ว
ก่อนนี้ก็ได้
พี่กระโดดไปแล้วสิ แม่ถ้าลูกกระโดดอีกรอบได้เล่นชั่วโมงหนึ่งใช่ไหม
I can't forget
ไม่นะ หนาวพอแล้วลูก
Your eyes พ่อกระโดดด้วยไง piercing
พี่เบล
I can't forget
สุดแล้วนะก็ไม่กล้ากระโดดนะคะ เราอาบน้ำกลับกันเถอะ โอเคเนาะ ให้พี่เบลกระโดดดิ
ให้พี่สอนไหม
ไม่เป็นไรเห็นไหมคะ
Been waiting for you, my love.
ไปดูพี่เบลโดดน้ำดีกว่า เอาพี่ทอฝันรอบที่เท่าไหร่ละ
I can't forget the
โอ้ โดดสวยมาก โดดสวยมาก ตัวล้างตัว
กระโดดด้วยอ่ะ
ล้างตัวเดี๋ยวลงน้ำจ้า
ต้องลงน้ำแล้วนะ
เดี๋ยวลานารอก่อน
ต้องไปตรง แล้วนะคะ สวัสดีค่ะทั้งฝันค่ะ วันนี้นะคะเรามาเล่นลูกโป่ง
สนุกเลยไหมคะ
สนุกมากเลยค่ะดูนะ
เล่นอ่างจากุชชี่
มันเรียกว่าสกุชชี่เหรอ เรียกว่าฟัง
อ่างจากุชชี่จ้า
จาก
อ่างน้ำนั่นแหละลูก
ไม่แต่ดูนี่สิคะ
ว้า
เหมือนตัวแม่มาอยู่ตรงตัว
ว เหมือนน่า น่ารักน่ารัก
มันไม่ได้ค่ะ
นี่จ้า บ้านพักจ้า บ้านพักเรา บ้านพักคืนที่สามนะคะ
อุ้ย
ว้าว ว้าว คืนที่สามค่ะ พูลวิลล่า พูลวิลล่า ว้าว หลังที่สามค่ะ ห้องข้างบนซีวิวนะเธอ ห้องนี้ก็ได้
อุ้ย มีแมวเหมียวแมว
แมวเหมียว แมวเหมียว แมวเหมียว
แมวหรือหมาเนี่ย
ห้องที่สามจ้า
ชอบห้องแรก
สวยเนาะ อืม ทะเล เดี๋ยวไปเล่นทะเลเลย <laughs> ดีใจ อือหือ work work มากไหม โอ้ย ฝันดีเลยค่ะคืนนี้ เฮ้ย เดี๋ยวนะคะ มาทะเลกันละค่ะ ว้าย ทะเล ทะเล ทะเล
พี่เบลหน้าภาษาไทย
อุปกรณ์เหรอคะ เดี๋ยวนะคะ
อารักเปื้อนมากเลย แล้วก็นี้ด้วย เรื่องจะทำ
นี่พี่เบลนะคะ พี่เบลสร้างอะไรคะ <laughs> ปราสาททรายค่ะ
นี่เหมือนกันเลยอ่ะ เรียบ ทางเข้าไม่ได้ทำไม ก็อยู่นี่ไง
เอาอะไรแข่งกันดำน้ำเหรอ
ไม่อยู่ไหนแต่ไม่รู้
แข่งดำน้ำเหรอ มาจากต่อจากเมื่อกี้นะคะ
หาดู
ลงหาดเสร็จแล้วมาว่ายน้ำที่สระกันอีกค่ะ วันหยุดสุดขีดเลยค่ะเด็กๆ
ใครจะเป็นคนชนะ เริ่มสองแต้ม โอเคข้าถึงของพี่เบลค่ะน้ำหนักพี่เบลแล้วกับค่ะ น้ำหนักน้ำหนักพี่เบล
นอนเฝ้าด้วยนะคะ เหมียวเหมียวตัวนี้ชื่ออะไรคะ
มันไม่ใช่อันนี้
เจ้าของบ้านเหรอ อ่า ผู้ชายก็เล่นสนุกเกอร์กันสนุกสนุก
เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะเพราะว่าเราเที่ยวเยอะแล้วค่ะ
เที่ยวมาหลายที่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะสามที่
ค่ะ เดี๋ยวจะกลับบ้านกันแล้ว ขอตัวลาใช่ไหมคะ
ไลค์แชร์
ไลค์กับ subscribe ให้พวกหนูด้วยนะคะ
บายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ